เสนอมากเสนอหน้าเสนอตัวเข้าหาทุกสถานการณ์ ผมก็อธิบายฝนฟังนะฝนก็แบบไม่สังเกตผมว่าฝนมันอันตรายนะแล้วลูกพี่ก็ไม่ไหวนะ <laughs> ที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันรำคาญนะก็เลยแบบถอยออกมาเลยดีกว่า
อ่า รับบทหนัก
เย้าไม่ค่อยจะกดดันเลยตั้งแต่เช้า
ไม่ค่อยจะกดดันเลย
เป็นเรื่องธรรมดาแล้วผมก็โชคดีโชคดีจับเบอร์หนึ่งเลือกที่อยากอยู่ด้วยอยากทำความรู้จักเพิ่มตั้งแต่วันที่ไปนั่งขี่ม้ากัน ตั้งแต่วันนั้นก็คือสายป่านครับ
แต่หนูก็ยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากพยายามทำความเข้าใจเท่าไหร่ว่าอยากทำความรู้จักหรือแค่ฝนฝนคุยกับพี่บอลแล้ว ก็เลยเหมือนแบบเบนมาทางหนู
สนใจ
ได้จ้ะ
โอเค thank you
ขอบคุณค่ะ
thank you
you ปากไม่ตรงกับใจเลย you เลือกอะไรของ you เนี่ยอะไรเงี้ย you ชอบฝนไม่ใช่หรอย้อนแย้งเออแบบอะไรอ่ะเออเขาปากไม่ตรงกับใจเลยอ๋อใช่ไม่ยอมเลือกเลือกสายป่าน
ก็งง <laughs> งงอยู่ก็เลยมองแบบพี่พี่เฟิร์นว่าเอ๊ะเอ้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมหนูก็รู้สึกว่าเอ้าในเมื่อคุณมีโอกาสแล้วทำไมแบบไม่อยากทำความรู้จักเราอย่างเงี้ยก็เออไม่เป็นไร
โอ้คุณแมนมากเลยนะ คุณเปิดทางให้น้องขนาดนี้เลยนะแล้วเขายอมผมผมรู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริงๆอะว่าแบบเหมือนแบบเขายอมให้อ่ะ อืม
เขาอาจจะหลีกทางให้เพื่อน ตอนนี้นะ ที่คิดว่าเขาคือหลีกทางให้เพื่อนแน่นอน เพราะว่าเขาเหมือนไปโฟกัสที่สายป่านแทน
จริง ๆ ยังชอบฝนอยู่ ยังชอบฝนอยู่ อยากทำความรู้จักกับฝนอยู่ ยังอยากใช้เวลากับฝนอยู่ เอาไงเอาตรงๆว่าถ้าผมอยู่กับฝนเนี่ยเราบอลอยู่นะ ไม่คุยกันเลย เพราะว่าถ้าคุยกับฝนเมื่อไหร่บอลก็จะคุยเรื่องอะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ my god แล้วก็แบบโอ้ my god ไม่ไหวนะบอลอะไรอย่างเงี้ยเสนอมากเสนอหน้าเสนอตัวเข้าหาทุกสถานการณ์ ผมก็อธิบายฝนฟังนะฝนก็แบบไม่สังเกตผมว่าฝนมันอันตรายนะแล้วลูกพี่ก็ไม่ไหวนะ <laughs> ที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันรำคาญนะก็เลยแบบถอยออกมาเลยดีกว่า
ได้เบอร์สองครับ เลือกอ่าไปซ์กับนีนครับ
โอเคครับ ผมได้เบอร์สามนะครับ ผมเลือกฝนกับเฟิร์นครับ
ที่บางคนจะเลือกคู่อะเฟิร์นฝนเฟิร์นฝนเพราะว่าสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดีทั้งคู่ ผมอยากความความจริงแล้วผมอยากทำความรู้จักกับสองคนนี้ ผมคิดว่าใบเฟิร์นก็น่ารักดีนะครับ ผมก็อยากทำความรู้จักในระดับหนึ่งว่าแบบอ่าตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงนู่นเนี่ยเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าแกเปิดให้ผมขนาดไหนละ
อย่าปากไม่ตรงกับใจ
เออ งงไปหมด
ครีเอทีฟ
ไอ้ยา
แจ๋ว
Life was dull until you came. I was breathless when we first met. Couldn't keep my hands away. I was speechless when we first met. Yeah, you took the pain away. Did.